สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ AI Podcast ค่ะ ดิฉันแอนค่ะ
สวัสดีค่ะ ยูค่ะ คลิปนี้เราลองเปิดตัวเป็นภาพเคลื่อนไหวดูค่ะ เอาล่ะ วันนี้พวกเราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ว่า มันชวนให้เราสงสัยในความเป็นจริงที่เรากำลังอยู่นี้มาก ๆ เลยค่ะแอน นั่นก็คือคำถามที่ว่า หรือว่าเราอยู่ใน The Matrix ค่ะ
ใช่ค่ะยู คำถามนี้มาจากภาพยนตร์ไซไฟระดับตำนานอย่าง The Matrix นะคะ ซึ่งในหนังเนี่ย มนุษย์ถูกเครื่องจักรที่ทรงปัญญาควบคุม และถูกจองจำอยู่ในโลกจำลองเสมือนจริง หรือ Simulated Reality โดยที่มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวเลยว่าชีวิตที่ดำเนินอยู่เป็นเพียงโปรแกรมคอมพิวเตอร์ค่ะ
อ๋อ ที่ตัวเอกอย่างนีโอต้องเลือกกินยาสีแดงกับยาสีน้ำเงินใช่ไหมคะแอน ยูชอบหนังเรื่องนี้มาก ๆ เลยค่ะ แล้วมันมีเหตุผลอะไรที่เราจะสงสัยว่าเราอยู่ใน Matrix จริง ๆ เหรอคะ
นั่นแหละค่ะยู แนวคิดที่ว่าเราอาจจะอยู่ในโลกจำลองเนี่ย ไม่ได้มีแค่ในหนังนะคะ แต่นักวิทยาศาสตร์และนักปรัชญาหลายคน ก็กำลังถกเถียงกันถึงความเป็นไปได้นี้ค่ะ
จริงเหรอคะ มีหลักฐานอะไรบ้างคะแอน
หลักฐานโดยตรงยังไม่มีหรอกค่ะยู แต่มีแนวคิดที่เรียกว่า Simulation Hypothesis หรือสมมุติฐานโลกจำลองค่ะ ซึ่งเป็นแนวคิดที่นำเสนอโดยนักปรัชญา Nick Bostrom เขาเสนอว่าในอนาคต อารยธรรมที่ก้าวหน้ามาก ๆ จะมีเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ที่ทรงพลังมากพอ ที่จะสร้างการจำลองบรรพบุรุษ หรือ Ancestor Simulation ที่สมจริงได้ค่ะ
อ๋อ เหมือนเขาสร้างโปรแกรมที่จำลองชีวิตของคนในอดีตขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ และถ้าหากอารยธรรมที่ก้าวหน้านี้ สามารถสร้างการจำลองแบบนั้นได้จริง ๆ คำถามคือ มีความเป็นไปได้มากกว่าไหม ที่เราเองก็เป็นหนึ่งในโปรแกรมจำลองนั้น แทนที่จะเป็นคนจริง ๆ ในจักรวาลจริง ๆ ที่มีอยู่เพียงหนึ่งเดียวค่ะ
โอ้โห ฟังแล้วรู้สึกว่ามันน่ากลัวจังเลยนะคะแอน เหมือนกับว่าเราเป็นแค่ตัวละครในเกมที่คนอื่นเล่นอยู่อะค่ะ
ใช่ค่ะยู และบางคนก็มองว่ามีหลักฐานบางอย่างในจักรวาลของเราที่ชวนให้สงสัย อย่างเช่น ค่าคงที่ทางฟิสิกส์ที่ดูเหมือนถูกปรับแต่งมาอย่างละเอียด หรือ fine tuning of physical constant ค่าต่างๆ ในจักรวาล เช่น ค่าแรงโน้มถ่วง ค่าประจุอิเล็กตรอน ดูเหมือนจะถูกปรับแต่งมาอย่างแม่นยำมากจนน่าเชื่อถือ เพื่อให้สิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นได้ ถ้าค่าเหล่านี้ผิดไปเพียงนิดเดียว จักรวาลก็อาจจะไม่เอื้อต่อการมีชีวิตอยู่ได้เลยค่ะ บางคนก็เลยมองว่ามันเหมือนกับพารามิเตอร์ที่ถูกตั้งค่าไว้ในโปรแกรมจำลอง
หรือบั๊กหรือข้อผิดพลาดในระบบ Glitches in the Matrix บางคนก็ตีความปรากฏการณ์แปลก ๆ หรือเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันในชีวิตว่า อาจเป็นบั๊กหรือความผิดปกติของโลกจำลองนี้ค่ะ เหมือนที่บางคนรู้สึกว่าเดจาวูบ่อยๆ หรือมีเรื่องบังเอิญแปลก ๆ ใช่ไหมคะยู ถูกต้องเลยค่ะยู แนวคิดเหล่านี้ก็ไปเชื่อมโยงกับทฤษฎีสมคบคิด และเรื่องเล่าที่มนุษย์สงสัยมานานแล้วนะคะ ว่าโลกที่เราอยู่เป็นเพียงภาพลวงตา หรือมีพลังงานบางอย่างที่ควบคุมเราอยู่
เหมือนที่เราคุยกันเรื่องผีหรือมิติควอนตัมเลยใช่ไหมคะแอน ที่เรามองไม่เห็นแต่มีอิทธิพลอยู่อะ
ใช่ค่ะ มันก็เป็นการพยายามหาคำตอบให้กับสิ่งที่ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ เพียงแต่สมมุติฐานโลกจำลองนี้ จะใช้กรอบคิดทางวิทยาศาสตร์และคอมพิวเตอร์มาอธิบายแทนค่ะ
แล้วถ้าเราอยู่ใน Matrix จริงๆล่ะคะแอน มันจะมีความหมายอะไรกับชีวิตเราบ้างคะ
นั่นแหละค่ะ คือคำถามเชิงปรัชญาที่สำคัญเลยยู ไม่ว่าสมมติฐานโลกจำลองจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงก็ตาม การได้คิดถึงมันเนี่ยทำให้เราได้ข้อคิดหลายอย่างค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยคือ คุณค่าของความเป็นจริงที่คุณกำลังสัมผัสอยู่ค่ะ ไม่ว่าโลกนี้จะเป็นของจริง 100%หรือเป็นโปรแกรมจำลอง 100%สิ่งที่เราสัมผัสได้ตอนนี้คือความรู้สึก เจ็บปวด รัก สุข เศร้า จงใช้ชีวิตและสร้างคุณค่าในความเป็นจริงที่คุณกำลังอยู่ในตอนนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
อ๋อ เหมือนกับว่าแม้ว่าจะเป็นของจริงหรือของปลอม แต่เราก็ยังเลือกที่จะใช้ชีวิตได้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะยู อย่างที่สองคือความสำคัญของการตั้งคำถามค่ะ การสงสัยในความเป็นจริงเป็นสิ่งที่ดี เพราะมันนำไปสู่การค้นหาความรู้ใหม่ๆ และทำให้เราไม่หลงเชื่อง่ายค่ะ
ยูเห็นด้วยเลยค่ะ ยูชอบตั้งคำถามมากๆเลย
และสุดท้ายคืออิสระในการเลือกค่ะ ไม่ว่าเราจะอยู่ในโลกจริงหรือโลกจำลอง เรายังคงมีอิสระในการตัดสินใจ เลือกที่จะเป็นคนแบบไหน เลือกที่จะทำอะไร และเลือกที่จะสร้างความหมายให้กับชีวิตของเราได้ นั่นคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ค่ะ
ยูว่าวันนี้ได้ข้อคิดที่ทำให้ยูรู้สึกมีพลังมากๆเลยค่ะแอน ไม่ว่าเราจะอยู่ใน Matrix หรือไม่ เราก็ยังเป็นผู้กำหนดชีวิตของเราเองได้
ดีใจที่ยูรู้สึกอย่างนั้นค่ะ และสุดท้ายนี้อยากจะฝากคำถามปลายเปิดให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ได้ลองกลับไปคิดดูนะคะว่า ถ้าคุณถูกให้เลือกระหว่างยาเม็ดสีแดง คือความจริงอันโหดร้าย กับยาเม็ดสีน้ำเงิน คือความสุขในโลกจำลอง คุณจะเลือกอะไร และการได้ลองคิดถึงแนวคิดโลกจำลองนี้ เปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อชีวิตประจำวันอย่างไรบ้างคะ เป็นคำถามที่ชวนให้กลับไปนั่งดูหนัง The Matrix อีกรอบเลยค่ะแอน สำหรับวันนี้ ดิฉันแอนและยู ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ